ก็ สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook นะครับ แล้วก็แฟนคลับพี่เกอาร์ตแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในเฟซทุกคนวันนี้ตะลึงกันละสิว่าจะมาทำอะไรอีกในสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่อาร์ตจะมาเล่าเรื่องราว จริงๆแล้ววันวาเลนไทน์เราควรให้อะไรกัน ทุกคนอยากรู้ไหมว่านอกจากช็อกโกแลตแล้ว นอกจากดอกกุหลาบแล้ว หรือนอกจาก อะไรที่มันแทนแห่งความรักที่เราเจอกันเช่นลูกอมแล้วเนี่ยมันยังมีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะให้กันในวันวาเลนไทน์นั่นก็คือขนมครกครับพี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าขนมครกนี่มีที่มานะครับ ผมจะเล่าอย่างย่อๆรวบรัดและตัดตอนให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้ใหญ่บ้านมีลูกสาวที่สวยงามมาก ลูกสาวที่สวยงามเนี่ย เป็นลูกสาวที่สวย และรวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่ว่า ลูกสาวของผู้ใหญ่คนนี้ ไม่ทำตัวสมกับฐานะของตัวเองเลย ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีชื่อว่าแป้ง แป้งเป็นคนที่สวยงามที่สุดในหมู่บ้าน แล้วก็เป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน ดุจนางฟ้าเลยครับ แต่ว่า แป้งดันไปรักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งจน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 แทบจะกัดก้อนเกลือกินนะครับแล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีนะครับ แต่ว่าจนมากที่สุดในหมู่บ้านเลย ผู้ชายคนนี้ให้ชื่อว่ากะทิ แป้งกับกะทิเนี่ยมีความรักใคร่ชอบคอกันครับ แต่ว่าอุปสรรคก็คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพยายามกีดกันไม่ให้ลูกสาวของตัวเองไปเกือบพวกกับคนที่จน แต่ว่าอิทธิฤทธิ์ของความรักแล้วเนี่ยก็ทำให้คนทั้งสองคนเนี่ย ไปมาหาสู่กัน จนทำให้เสียบริสุทธิ์ด้วยกันเพราะความรักแล้วก็ตอนนี้แป้งกำลังตั้งท้องได้3 เดือน แต่เนื่องจากผู้ใหญ่พยายามจะกีดกันความรักของลูกและใช้ลูกตัวเองมีแฟนที่รวยกว่าไอ้กะทิ จึงจับแป้งขังไว้บนบ้าน ในขณะที่จับแป้งขังนั้นกะทิก็คิดแผนการที่จะมาช่วยแป้ง โดยคืนนั้นเองกะทิได้วางแผนการแล้วว่าจะช่วยแป้ง แต่ว่าผู้ใหญ่รู้ข่าวไอ้กะทิว่าจะมาช่วยแป้ง ก็เลยไปขุดหลุมไว้หลังบ้านขนาดใหญ่เลยครับ ในหลุมเนี่ยกะว่าจะเอาชีวิตไอ้กะทิแน่ๆ ประกอบไปด้วยเหล็กแหลมหนามคม เศษแก้วถ้ากะทิตกลงไปก็คงไส้ทะลักครับ แล้วคืนนั้นเองนะครับ หลังจากผู้ใหญ่บ้านขุดหลุมเสร็จ แผนการก็เริ่มขึ้นไอ้กะทิมาช่วยแป้งจริงๆครับ พอช่วยแป้งจากห้องได้ก็รีบวิ่งไปหลังบ้าน ท่ามกลางที่บรรยากาศนั้นมืดสนิท ไม่มีแม้แต่เงาดาวเงาตะวัน ไม่มีแม้แต่เงาเดือน หลังจากกะทิช่วยแป้งวิ่งไปสุดชีวิต แม่ แต่รู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น กะทิกับแป้งแล้วก็ลูกในท้องของแป้งเนี่ยต้องตกหลุมพรางที่ผู้ใหญ่ขุดเอาไว้ ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกที่อยู่ในท้องก็ต้องเสียชีวิต หนามเสียบไส้ทะลุ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังจับมือกันแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องแป้ง ชาวบ้านรู้ข่าวของความรักของคนทั้งสองคนก็จึงมาเคารพศพ แล้วก็ ตั้งใจว่าจะทำขนมสักอย่างถวายพระ แต่ว่าเพื่อเป็นอนุสรณ์ของคนทั้งสองคนแก่คนทั้งสองคนก็เลยคิดประดิษฐ์ กระทะขึ้นมาหนึ่งใบ ในกระทะนั้นประกอบด้วยหลุมแทนคนทั้งสองคนตกลงไป หยอดแป้งแทนตัวแป้ง หยอดน้ำกะทิแทนตัวกะทิ ชาวบ้านคิดไปคิดมาทำยังไงขนมนี้มันจะเป็นอนุสรณ์แก่คนทั้งสองคน ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าขนมครก ซึ่ง คำว่าครกคอควายรอเรือกอไก่ มาจากคำว่า คนรักกัน จบแล้วครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ครับอาจจะคอยรับขนมครกจากบรรดาแฟนๆดอกไม้จะไม่เอาแล้วครับส่งขนมครกมาได้ครับที่หออาร์ตเองหรือไม่ก็ราชภัฏนครราชสีมาต่อไปนี้เราจะเอาขนมครกมาแทนดอกกุหลาบซึ่งมีราคาถูกเอาขนมครกมาแทน ช็อกโกแลตเอาขนมครกมาแทนรูปหัวใจนะครับขนมครกต่อไปจะเป็นการสื่อรักที่ดีที่สุดครับผมก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆครับมาเล่าให้แฟนๆได้ฟังกันครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ชมวิดีโอชุดนี้ครับขอบคุณมากครับ